โคจรมาเจอกัน เซอร์ไพรส์แฟนคลับ ปันปันมาร์ช โคจรมาเล่นซิทคอมร่วมกัน น้องอินเตอร์มาต้อนรับ ต้องบอกเลยว่าสร้างความประทับใจและฮือฮากันหนักมาก หลังจากที่สองนักแสดงขวัญใจวัยรุ่น มาร์ช จุฑาวุฒิ ภัทรกำพล กับสาวปันปันสุทัตตา อุดมศิลป์ ที่ทั้งสองคนได้จบความสัมพันธ์ลง ก็ไม่ได้เห็นร่วมงานกันอีกเลย จนล่าสุดทั้งสองคนได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งแล้ว โดยทางด้านมาร์ช จุฑาวุฒิได้โพสต์ภาพคู่ปันปัน พร้อมระบุข้อความว่าเพื่อนบ้านใหม่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน รอติดตาม แฮชแท็ก สุภาพบุรุษสุดซอย เสาร์นี้หนึ่งทุ่มตรง ช่องวัน สามสิบเอ็ด จ้า ต่อมาปันปันก็ได้เข้ามาตอบกลับโพสต์ดังกล่าวด้วยอีโมจิ ทางอินสตาแกรมส่วนตัวของปันปัน ก็ได้มีการโพสต์ข้อความ พร้อมภาพคู่กับหนุ่มมาร์ช จุฑาวุฒิ นักแสดงรุ่นน้อง น้องเชอ พร้อมระบุข้อความว่า น้องเชอมาต้อนรับพี่สาวคนใหม่ของหมู่บ้าน แฮชแท็ก สุภาพบุรุษสุดซอย ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ พรุ่งนี้หนึ่งทุ่มตรงทางช่องวัน สามสิบเอ็ด จ้า